พรีเมียม Scooter น้องใหม่ครับ Lambretta แห่อยู่กับเคนเองนะครับผมนี่คือ v สองร้อย Special ครับผมเป็นของ Lambretta หลายคนรอนะ การกลับมาของ Lambretta นะครับผมตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์สูบเดียว ใช่ไหมร้อยหกสิบแปดซีซีตัวนี้ดูความ พรีเมียมขึ้นมาอีกระดับหนึ่งจาก Scooter ที่แบบว่าหลายคนใช้งานทั่วไปและราคา v สองร้อย เนี่ยอยู่ที่ แสนทอนห้าร้อยบาทนะครับผมมาดูงานรอบๆคันดีกว่า จะเห็นว่า ระบบไฟนะครับผมจะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี ทั้งหมดแล้วทั้งไฟหน้าแล้วก็ในส่วนของไฟเลี้ยวที่บังลมด้านหน้าเนี่ยจะเห็นว่ามีสามเมตรตรงนี้ก็คือเป็นไฟ แอล อี ดี ทั้งหมดแล้วนะครับผมเอกลักษณ์ของตัวจมูกหมูตรงนี้ไม่รู้ว่าแฟนแลมเรียกว่าอะไรนะผมเรียกว่าจมูกหมู ตรงนี้ก็ยังอยู่ครับผมแล้วก็ที่สำคัญตรงนี้มีทั้งดิสเบรกด้านหน้ามาให้ด้วยนะไม่ใช่ว่าเป็นแบบดรัมหน้าลอยๆมาคืออย่างน้อย ค่อนข้างโอเคกับสมรรถนะในการเบรกระดับนึงแหละนะครับผมมีการลง detail รายละเอียดในส่วนของ floorboard นะผมที่มีโลโก้ Lambretta แล้วก็ท้ายเบาะด้านหลังเนี่ยก็มีเช่นกันนะครับเอาจริงๆดีไซน์เขาค่อนข้าง unique นะแล้วก็ยางที่ติดรถเนี่ยก็จะเป็น Pirelli Angel Scooter นะครับผม โอ อี เอ็ม มาติดมาจากโรงงานเลยนะครับเรือนไมล์ตรงนี้ก็จะเป็นผสมระหว่าง ความเร็วเนี่ยก็จะเป็นอนาล็อกเข็มนะครับแล้วก็มีจอที่เป็นดิจิตอล แอล ซี ดี ตรงนี้แจ้งข้อมูลอื่นๆด้วยนะครับผมกระจกโครเมียมนะครับผมคือ เสียดายขอบตรงนี้มันดูเป็นแบบ พลาสติกนะคือมันงานพลาสติกค่อนข้างเยอะนะครับผมถ้าจะให้เปรียบเทียบเนี่ยก็น่างานพลาสติกเนี่ยนี่นี่คือพลาสติกหมดเลย พลาสติก พลาสติกพลาสติกพลาสติกเยอะมากประมาณแบบ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนี่คือ v สองร้อย แต่ว่ามีอีกรุ่นหนึ่งครับผมคือ รุ่นเล็กของเขาก็จะต่างกันไปที่ดูตรงไหนต่างดูท่อไอเสียจะต่างกันนะครับผมอันนี้คือ V หนึ่งสองห้า Special ครับเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดเจ็ด ซีซี นะครับผมพละกำลังลดลงมานะครับผมแต่ว่าเรื่องดีไซน์เรื่องอะไรจริงๆก็เหมือนตัว V สองร้อย แหละดูผ่านๆเนี่ยจะเห็นต่างกันที่ตรง plate ของตัว บังลมด้านหน้ารถนะครับก็จะเป็น v สองร้อย เนาะแล้วก็ งานดีไซน์เหมือนกันครับผม plate Lambretta นะครับ floorboard ที่มี โลโก้ Lambretta จอเข็มบวกดิจิตอลนะครับผมแล้วก็ Special V หนึ่งสองห้า ตรงนี้จมูกหมูตรงนี้จะเป็นดำจะไม่เหมือนกับตัวสองร้อยนะครับอันนี้เป็น รมดำมาไม่ใช่พลาสติกนะ เคาะ กรุงกริงกรุงกริงนะฮะผมแต่ทำสีมาดีเลยทำสีมาสวยเหมือน เหมือนรถยนต์เลยแต่ว่า อ่าเนี่ย พลาสติกเยอะนะครับผมอันนี้ราคาจะอยู่ที่ แปดหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทก็ต่างกันหลักหมื่นกว่าๆนะครับสำหรับ พรีเมียม Scooter น้องใหม่นี่มีแรมที่แบบว่าอ๋อหอเนี่ยแบบเนี้ยคนต้องการนะครับผม เขายังคงเอกลักษณ์ของจมูกหมูมาไว้ในที่เป็นตัว modern ใหม่ของเขาแหละแต่ว่า ก็ต้องรอดูว่าในยุคที่พรีเมียม Scooter เฟื่องฟูอู้หูอู้หูขนาดนี้คู่แข่งเยอะมากแล้วก็เจ้าตลาดอย่างเวสป้าเนี่ยก็ แข็งซะเหลือเกินนะครับผม แล้วก็พรีเมียมซะเหลือเกินศูนย์บริการก็เยอะนะครับก็ต้องมาดูว่า Lambretta จะดึงลูกค้ายังไงด้วยส่วนผู้ต่อไปนะครับจะเป็นรถรุ่นไหนครับเดี๋ยวเคนเองเนี่ยแหละจะพาไปชมนะครับผมกด subscribe รอไว้ได้เลยแล้วเจอกัน พาทัวร์ Motor Expo สองพันสิบแปด จ้า